สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้พามาพบกับเรื่องราวของก๋งวัย เก้าสิบห้า ปี ผู้ยังคงทำขนมไหว้พระจันทร์สูตรโบราณด้วยมือและความมุ่งมั่นที่จะส่งต่อรสชาติแห่งความทรงจำ ที่นี่ค่ะ โรงขนมย่งเซ้ง กลิ่นหอมของขนมลอยอบอวลไปทั่ว และนี่คือบ้านของขนมไหว้พระจันทร์สูตรโบราณที่สืบทอดมานานกว่า เจ็ดสิบ ปีค่ะ แต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือ ก๋งบู้ไช้ แซ่เตียว วัย เก้าสิบห้า ปี ผู้เป็นเจ้าของสูตรต้นตำรับยังคงลงมือทำขนมด้วยตัวเองทุกวันค่ะ ซึ่งอาก๋งทำขนมมาตั้งแต่อายุ สิบเก้า ปี จนถึงตอนนี้ก็ เก้าสิบห้า ปีแล้วนะคะ ยังทำไหวอยู่ค่ะ ความพิเศษของขนมไหว้พระจันทร์ที่นี่ คือการรักษาสูตรดั้งเดิม ใช้วัตถุดิบคุณภาพดีและทำสดใหม่ทุกวัน ในขณะที่ทางด้านคุณวริษานะคะ ทายาทรุ่นที่สาม ได้บอกกับเราว่า เน้นทำขนมแบบโบราณ แป้งบาง ไส้แน่น ทุกไส้เราทำเองหมดเลยค่ะ นอกจากขนมไหว้พระจันทร์แล้ว ที่นี่ยังขึ้นชื่อขนมโก๋และขนมเปี๊ยะ ที่ทำเฉพาะช่วงเทศกาลไหว้พระจันทร์เท่านั้น แม้จะมีเทคโนโลยีทันสมัย แต่ร้านย่งเซ้งยังคงยึดมั่นในวิธีการแบบดั้งเดิม เพื่อรักษารสชาติและคุณภาพที่ลูกค้าคุ้นเคย ในยุคดิจิทัล ร้านย่งเซ้งก็ปรับตัวโดยเปิดช่องทางสั่งซื้อออนไลน์ค่ะ ทำให้ลูกค้าทั่วประเทศสามารถลิ้มรสขนมสูตรโบราณนี้ได้ ก๋งบู้ไช้และครอบครัวยังคงทำหน้าที่สืบสานมรดกทางวัฒนธรรมนี้ต่อไปค่ะ เพื่อให้รสชาติแห่งความทรงจำยังคงอยู่คู่เทศกาลไหว้พระจันทร์ตลอดไป และสำหรับท่านที่สนใจลิ้มลองรสชาติขนมสูตรโบราณของย่งเซ้ง ราคาของขนมมีดังนี้ค่ะ ขนมไหว้พระจันทร์ไส้ทุเรียน ไข่แดงและไส้เม็ดบัวไข่แดง ราคาลูกละ เก้าสิบบาท ไส้กิมทุยไข่แดงราคา แปดสิบบาท ไส้โงยิง เจ็ดสิบบาท ไส้เต้าซอขาวและดำไข่แดงราคา หกสิบบาท ส่วนไส้งาดำไข่แดงราคา เก้าสิบบาทค่ะ นอกจากนี้ยังมีขนมเปี๊ยะกลมราคาลูกละ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ขนมเปี๊ยะทรงหมอนราคา สองร้อยสี่สิบบาท ขนมโกถั่วเหลืองแพ็คละ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท และขนมโกขาวแพ็คละ แปดสิบบาท โดยหนึ่งแพ็คจะมีสี่ลูกนะคะ หากท่านใดสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ร้านย่งเซ้งโดยตรง หรือสั่งออนไลน์ผ่านชื่อเฟซร้านย่งเซ้งตรังค่ะ เพื่อให้ขนมไหว้พระจันทร์สูตรโบราณนี้ไปเป็นส่วนหนึ่งในเทศกาลของคุณ